คลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะคะ แต่เป็นคลิปที่สร้างความกระฉับกระเฉงด้วยการฝึกโยคะที่เน้นท่ายืนโดยส่วนใหญ่ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะ เรามาฝึกกันเลยค่ะ วันนี้เรามาเริ่มการฝึกด้วยท่ายืนกันค่ะ ให้ผู้ฝึกนะคะ ยืนตรงแล้วก็รวบเท้าสองข้างชิดติดกัน แล้วให้รู้สึกเหมือนตัวเองนะคะ ยืนเท้ากราวนิ่งปักแน่นอยู่บนพื้น แล้ววาดมือค่ะ หายใจเข้าวาดขึ้น ครูเริ่มจากมือข้างขวาของครูผลักขึ้นไปด้านบนนะคะ มือซ้ายนิ้วโป้งทิ่มมาด้านล่าง แล้วจับข้อมือขวาค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ให้เรายืดตัวส่งสูงหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกค่ะ เอนไปด้านข้างใช้มือข้างซ้ายที่จับข้อมือขวานะคะ ลักษณะเหมือนดึงยืดเหยียดออกไป และอยู่ตรงนี้สักครู่ แต่อย่าลืมเช็คลมหายใจค่ะ ว่าเราสามารถหายใจได้ต่อเนื่องดีขณะที่เอนอยู่ หลังจากนั้นดึงกลับขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆคลาย ทำซ้ำกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เมื่อพร้อมหายใจเข้าวาดมือสูงขึ้นรอบนี้เป็นข้อมือฝั่งซ้ายนะคะ ผลักฝ่ามือขึ้นใช้มือขวาจับข้อมือซ้าย หลังจากนั้นเท้ายังคงยืนแน่นค่ะ แต่เรายืดตัวสูง ใช้มือดึงขึ้นข้อมือนะคะ ข้อมือซ้ายขึ้นไปถึงด้านบน หลังจากนั้นเมื่อพร้อมในลมหายใจออกค่ะ ค่อยๆเอนไปทางด้านขวาใช้มือขวาดึงแขนซ้ายตับผลักเอวนะคะ ไปทางด้านซ้าย แล้วคลายกลับมาค่ะ อ่า ลดมือลง หลังจากนั้นนะคะ ให้ผู้ฝึกขยับขาสองข้างกว้างขึ้น กางแขนสองข้างออกค่ะ แล้วหายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออกให้เหมือนทวิสต์บิด พร้อมกับใช้มือนะคะ มือซ้ายแตะไหล่ขวา มือขวาไพ่ไปด้านหลัง แล้วดึงตัวกลับมา หายใจเข้าสลับเปลี่ยนข้างค่ะ แล้วไขว้ไป เปิดอกไปด้านหลัง ดึงตัวกลับมา หายใจออกทวิสต์ใช้มือแตะไปที่ไหล่อีกมือขวาไพ่ไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกแล้วเปลี่ยน กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วเปลี่ยน รอบสุดท้ายหายใจเข้า แล้วทวิสต์กลับไป ดึงตัวกลับมากางแขนออกค่ะ ลดมือลง หลังจากนั้นเราขยับขาสองข้างนะคะ ให้กว้างขึ้นอีกเมื่อพร้อมเราหายใจเข้า ยกมือขึ้นสูงสูงค่ะ ลดมือลงแตะที่พื้นอาจจะย่อเข่าลงไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ สามารถนะเหยียดขาตรงได้ค่อยๆยืดเหยียดขามา หรือว่าอาจจะวอร์มนะคะ โดยการเหมือนย่อยุบย่อยุบลักษณะนี้นิดนึง แต่ถ้าใครที่ยังสามารถกางขาได้กว้างขึ้นอีกหน่อย หรือปรับนะคะ ให้ยืนให้ถนัดขึ้นได้ก็ ขยับฝ่าเท้าให้กว้างขึ้น หรืออยู่ในความกว้างที่เรารู้สึกว่าทรงตัวได้ หลังจากนั้น เราจะยกอกขึ้นมาค่ะใช้ปลายนิ้วแตะพุ่งกลางกระหม่อมไปด้านหน้า อยู่ตรงนี้สักครู่อีกสาม สอง และหนึ่งลดมือลงไปแตะขยับเท้ากลับแคบลงมาหน่อยค่ะแล้วค่อยๆลดสะโพกลงนั่งยกอกขึ้นค่ะเราถ้าใครที่นั่งไม่ได้นะคะในลักษณะนี้แบบว่าข้อเท้าตึงนะคะเกิดแบบว่าส้นเท้าอาจจะไม่ถึงพื้นอาจจะใช้บล็อกหรือหมอนมาหนุนก้นให้สูงขึ้นได้นะแต่ถ้าใครได้นะคะก็หย่อนนั่งแบบนี้แล้วเชยคางขึ้นไปด้านบนใช้มือสัมผัสพื้นด้านล่าง เหมือนใช้มือแตะๆยกอกขึ้น หายใจเข้าลึกออกยาว แล้วคลายกลับมาค่ะเราวาดมือนะครูเริ่มย้ายมือขวามือซ้ายนะคะมาอยู่ตรงกลางเปิดมือขวาขึ้นไปด้านบนค่ะเราอ้อมไปไพ่หลังเปิดอก สลับเปลี่ยนข้างค่ะลดมือขวามาวางมือซ้ายไปด้านหลังเราไพ่หลังบ้าง ทำซ้ำกลับมา ลดลงมานะคะเปลี่ยนมือขวาวาดมือซ้ายไปด้านหลังแล้วใครที่อยากลองเพิ่มท่าอีกหน่อยนะคะมือซ้ายที่แตะพื้นอยู่นะลองเหมือนอ้อมเข่าค่ะเหมือนขวางอ้อมเข่าไปแล้วเอาไปไพ่หลังเปิดอกขึ้นไปด้านบน แล้วคลายกลับมาค่ะลองสลับเปลี่ยนฝั่งบ้างนะคะมือขวาแตะมือซ้ายอ้อมไปด้านหลัง อ้อมเสร็จแล้วมือขวา เหมือนไขว้ไปด้านนอกอยู่นะคะคือศอกแขนเนี่ยยังอยู่หน้าเข่านะแล้วเราถึงอ้อมเข่าไปเปิดอกออกไปด้านหลัง สาม สอง และหนึ่งค่ะค่อยๆกลับมา ลดมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะค่อยๆยกก้นขึ้นหลังจากนั้นขยับเท้าให้กว้างขึ้นอีกหน่อยและเราจะค่อยๆไต่นะไต่มือไปด้านข้างค่ะพร้อมกับลองดูอาจจะหมุนเท้าตั้งขึ้นในลักษณะนี้กระดกเท้าขึ้นมา แล้วเปลี่ยนค่ะค่อยๆโยกก้นไต่มือไต่มือแล้วหมุนเท้าตั้งเข่าขึ้น ทำซ้ำย้ายไปฝั่งซ้ายค่ะยกก้นขึ้นมาไต่มือย่อเข่า แล้วค่อยๆหมุนขาตั้งขึ้นอย่างเหมือนเช่นเดียวกันนะคะที่ใครที่ไม่สามารถลงได้ข้อเท้าตึงส้นเท้าอาจไม่ถึงพื้นเอาหมอนมาหนุนนั่งให้สูงขึ้นก็ได้หรือถ้าใครที่สามารถไว้ไปต่อได้นะคะกระดกเท้าขึ้นไปด้านบนแล้วไต่มือมาด้านหน้าลดอกลงมา แล้วค่อยๆไต่กลับมาค่ะเราย้ายก้นมาอีกฝั่งหนึ่งบ้างแล้วค่อยๆจัด เหยียดขาตรงยืดตัวขึ้น แล้วไต่มือออกมาด้านหน้า หลังจากนั้นค่ะไต่มือกลับมา เรายกตัวกลับขึ้นมาคราวนี้ปรับเท้านะคะครูปรับเท้าซ้ายนะหมุนไปทางด้านซ้ายแล้วเปิดขา เปิดส้นเท้าทางด้านขวา วางเข่าวางหน้าเท้าลงวางเข่าวางหน้าเท้าลงวาดมือหายใจเข้ามือส่งสูงพนมยกอกขึ้นไปด้านบนค่ะ สาม สองและหนึ่งหลังจากนั้นลดมือกลับลงมา งอเข่าขึ้นมาหาตัวเท่าที่ไหวนะคะแล้วใช้มือด้าน ด้านเดียวกับขาจับอ่าแล้วกดเข่าลงมาเท่าที่ได้ รู้สึกตึงหน้าขากำลังดีแต่ถ้าใครที่แบบว่าแค่นี้ก็ตึงแล้วก็อยู่ในท่านี้ก่อนก็ได้นะคะหรือบางคนที่ยังไม่สามารถกระดกเข่าได้ก็แค่พอยืดหน้าขาก่อนถ้าใครรู้สึกเจ็บเข่า หาผ้าหรือแบบที่รองเข่ามาลองได้อ่ะแล้วค่อยๆตั้งส้นเท้านะกลับขึ้นมาค่ะเราไต่มือไต่มือไต่แล้วหมุนปลายเท้าค่ะไปทางขวา เปิด เท้าซ้าย วางเข่า วางหน้าเท้าลงเมื่อพร้อมค่ะค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมามือประนมกันด้านบนยกอกขึ้นไป อีกสาม สอง และหนึ่งค่ะลดมือกลับลงมา ตั้งส้นเท้ากลับมาค่ะแล้วค่อยๆหมุนปลายเท้ามาด้านหน้าคราวนี้ขยับเท้าสองข้างนะคะให้ใกล้กันมากขึ้นขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ดแล้วค่อยๆโค้งตัวดึงตัวกลับขึ้นมาช้าๆช้าๆโอเคกลับขึ้นมาแล้วนะคะเรายังคงขยับเท้าให้ยังคงกว้างจัดเท้าขยับเท้าให้กว้างเท่ากับหัวไหล่เหมือนเดิมหลังจากนั้นค่ะหายใจเข้ามือส่งสูงวัดขึ้นแล้วจับข้อศอกด้านตรงข้ามเราโค้งหลังย่อเข่าลงมามือจับข้อศอกด้านตรงข้ามอยู่นะแล้วเราย่อเข่าลงมาค่ะทิ้งศีรษะลงไป แล้วถ่วงมือเหมือนย่อยุบย่อยุบลักษณะคล้ายๆแขนทั้งสองท่อนเนี่ยมันหนักๆแล้วก็เด้งเป็นเหมือนสปริงขึ้นลงขึ้นลงเบาๆอีกสาม สอง และหนึ่งค่ะเราให้ค้างไว้อาจจะซอฟนีเป็นการงอเข่าเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นให้ยกศีรษะขึ้นลงช้าๆลักษณะเหมือนบอกว่าใช่ลักษณะเหมือนเราพยักหน้าเหมือนบอกว่าใช่ หลังจากนั้นเราเปลี่ยนเป็นบอกว่าไม่ใช่บ้างค่ะหันซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วค่อยๆกลับมาตรงกลางยังคงย่อเข่าทิ้งมือทั้งสองข้างลงหนักๆค่ะแล้วค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมาช้าๆช้าๆโอเคคลายกลับมาหลังจากนั้นนะคะขยับขาทั้งสองข้างกว้างกว่าช่วงตัวแล้วเราค่อยๆย่อเข่าลงมาค่ะมือแตะไปที่หัวเข่าอาจจะปรับเท้านะคะให้กว้างขึ้นให้ทรงตัวง่ายแล้วโน้มตัวมาด้านหน้าแขนวางแตะที่หัวเข่าเหยียดแขนตรงเมื่อพร้อมเราจะหมุนหัวไหล่นะคุณเริ่มจากหัวไหล่ซ้ายไปทิศทางเดียวกับหัวไหล่ขวาแล้วหันศีรษะมองขึ้นไปด้านบน แล้วกลับมายังแบบลักษณะที่ย่ออยู่ค่ะแล้วเปลี่ยนฝั่งไปอีกด้านหนึ่งบ้าง กลับมาสลับค่ะ กลับมาตรงกลางครั้งสุดท้าย แล้วกลับมาตรงกลางหลังจากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้นกลับมา คราวนี้นะคะเราจะหายใจเข้ามือส่งสูงขึ้นไปแขนอยู่ข้างใบหูปรับเท้าทั้งสองข้างให้หันตรงมาที่ด้านหน้าเมื่อพร้อมแล้วนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกเราจะโน้มตัวลงมาพับตัวลงมาพับตัวลงมาแบบตรงๆอ่าพับตัวลงมาแบบตรงๆให้ แผ่นหลังของเราขนานกับพื้นแขนทั้งสองข้างก็เช่นเดียวกันค่ะขนานกับพื้น กลางกระหม่อมพุ่งมาสายตามองที่พื้นไกลๆขาสองข้างเหยียดตรง อยู่ในท่านี้อาจจะเหนื่อยสักเล็กน้อยนะคะอ่าแต่ว่าพยายาม ประคองแขนไว้นะอย่าให้แขนตกแล้วก็ขาสองข้างเหยียดตรงลดอกลดลำตัวลงมา หายใจอีกสาม สองและหนึ่งค่ะหายใจเข้าดึงตัวกลับมา โอเคเราลดมือค่อยๆคคลายค่ะเราจะกลับมายืนในท่า T-pose กันอีกสักหน่อยนะคะเป็น balance นะเลือก option ผู้ฝึกลองเลือก option ดูนะคะ option แรกเนาะ turn เข่าออกไปด้านข้างแต่ปลายเท้าเนี่ยยังติดอยู่ที่พื้นหรือจะลอยขึ้นมาค่ะแต่ต่ำกว่าเข่าอันสุดท้ายใช้มือช่วยหน่อยประคองเท้าค่ะมาอยู่ตรงขาหนีบแล้วปักเท้าอีกข้างหนึ่งของครูเป็นฝั่งซ้ายนะยืนให้แน่นค่ะลองดูอาจจะพนมมือกลางหน้าอกหรือจะส่งสูงขึ้นไปด้านบนก็ได้เลือก option ของตัวเองได้หมดเลยนะคะจะแยกแขนออกจากกันลักษณะนี้ก็ได้ แล้ว หาจุดมองของตัวเองด้านหน้านะคะที่นิ่งๆแล้วเราก็พยายามยืนให้มั่นคง ลดมือกลับลงมาค่ะ แล้วคลายมือคลายขาออกสลับสลับ เปลี่ยนฝั่งนะคะ เปิดขาออกไปด้านข้าง แล้วค่อยๆหาตำแหน่งไล่มานะ ดูว่าฝั่งนี้เรายืนทรงตัวได้ประมาณไหนนะคะอ่ะถ้าบนสุดก็เอื้อมมือไปจับมาได้จับเท้ามายันไว้ที่ช่วงขาหนีบได้เลย เมื่อพร้อมหา ตำแหน่ง โฟกัสของตัวเอง มีสมาธินะคะ เท้ากลาวนิ่งยืนอย่างมั่นคง แล้วเลือก option มือเลยค่ะ จะพนมที่หน้าอก ส่งสูงเหนือศีรษะ หรือจะแยกมือออกจากกันก็ได้ แล้วค่อยๆลดมือมาค่ะ เก็บขาแล้วคลายขยับขยับ ต่อไปเรามายืนทำสมาธิกันสักนิดนึงค่ะ ให้ผู้ฝึกแยกขาออกจากกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พยายามกระจายน้ำหนักทางขาทั้งสองข้างซ้ายและขวาเท่าๆกัน ยืดตัวตรงหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง กางมือออกแผ่ออก แล้วลองปิดเปลือกตาลงค่ะ เราอยู่ในท่า Mountain Pose นะคะ เป็นอีกหนึ่งอาสนะของโยคะ ที่ฝึกความสมดุลฝึก balance เช่นเดียวกัน เมื่อเพียงพอแล้วนะคะ ค่อยๆคลายกำคลายกำคลายนิ้วมือ กระพริบตาช้าๆ และค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ ผู้ฝึกรู้สึกยังไงกันบ้างคะ แม้ว่าจะเป็นการออกกำลังกายฝึกโยคะแบบง่ายๆแล้วก็สั้นๆนะคะ แต่ครูก็หวังว่าช่วงเวลาสั้นๆนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้ฝึกทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาฝึกด้วยกันแล้วกลับมาฝึกด้วยด้วยกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ